เป็นตัวแทนบริษัท True Corporation นะคะ เราได้เกียรติจากแพทยสภา สถาบันมหิตลาธิเบศรให้เราได้จัดงาน เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้ เปลี่ยนมุมมอง ต่อยอดให้กับวงการแพทย์ของประเทศไทย
AI จะไม่มาแทนแพทย์แน่นอน แต่จะเปลี่ยนบทบาทของแพทย์จากผู้ที่ประมวลผลข้อมูล เป็นผู้ที่ตัดสินใจเชิงระบบและคุณค่า ร่วมมือกันระหว่าง Human คือมนุษย์กับเทคโนโลยี
เรียนรู้ร่วมกันเพื่อต่อยอดงานทางด้านดิจิทัลทางการแพทย์ของประเทศไทย ขอให้สิ่งที่เขาชมเราจาก World Economic Forum ว่าเราคือสวิตเซอร์แลนด์แห่ง Healthcare นะครับ ขอให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นจริงในประเทศไทยครับ
ชื่ออีเวนต์วันนี้ก็คือ Patient Centric มันเป็นบริบทที่เราพยายามขับเคลื่อนอยู่แล้วนะครับให้คนไข้เป็นศูนย์กลางนะครับ แต่คำต่อท้ายของอีเวนต์วันนี้ก็คือ Care at Scale ความหมายคือว่าถ้าไม่มีเทคโนโลยีเราสเกลไม่ได้
ประเทศไหนก็ตามที่ผลิตอาหารได้อย่างเพียงพอแล้วเนี่ยความต้องการของประชาชนก็เริ่มเยอะขึ้น เริ่มมีการพูดถึง functional food อกไก่ที่ว่า lean ๆเนี่ยก็ยังมีไขมันอยู่มัน 2-3% มันก็เลยเกิดเป็นโครงการเป็นโอเมก้า 3 ขึ้นมา
The important point is when they are looking at the healthcare, they are looking at like a city of health concept, which is not just care delivery, but how do I ensure patients do not come to hospital? If they come to hospital, how quickly can I send them back by treating them very efficiently, and they don't have to come back.
เทคโนโลยีมันจะก้าวล้ำไปเรื่อยๆครับ แต่สิ่งที่มันจะต้องคงอยู่คือการอยู่แบบมนุษย์ใช้ชีวิตบน algorithmic era ให้ลงตัว เป็นมนุษย์ที่มี empathy รู้จักใช้เทคโนโลยีและ AI ให้เป็นเครื่องมือ แต่ไม่ได้ตกเป็นเครื่องมือของ AI
เราจะ transform ระบบสุขภาพของเราได้อย่างไร ด้วย Digital Transformation แล้วก็ AI ข้อมูลอยู่แต่ละที่แต่ละเอาโมเดลไปเรียนแล้วเอากลับมา แล้วก็มาปรับ weight ใหม่ แล้วกลับไป train ใหม่ จนกระทั่ง generalize ได้ทุกโรงพยาบาล
Long term, how we would like to do is really a vision of working with the doctors, working with the patients, working with companies like True who have the network, who have the connectivity of reaching to the homes. We want to be able to do the hospital at home concept through gateway and then through the sensor to the patient and provide real-time digital twin to the patient, to the hospital as well.
คอนเซปต์ใหม่ ซึ่งเราหวังว่าจะเป็นส่วนหนึ่งในการ kick start ทำให้ระบบสาธารณสุขในการที่จะช่วยดูแลผู้ป่วย หรือคนที่ยังไม่ได้ป่วยในการที่จะเข้าถึงส่วนที่เราเรียกว่า HealthScoring อันนี้คือ preventive healthcare จริงๆ การป้องกันการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับ ไม่ใช่แค่เฉพาะคนที่มีตังค์ซื้อตัว wearable แต่ว่าทุกคนนะครับก็ควรจะสามารถเข้าถึงการทำเรื่องตัว HealthScoring เหล่านี้ได้